สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นะครับ บรรยากาศล่มบรรยากาศหนาวท่านผู้ชม บ้านเราหนาวแล้วนะครับ มื้อนี้พาเดินทางครับมาหาปู่สายตัดนะครับผมมี FC รอถามกันเข้ามาหลายนะครับ ปู่กาฬสินธุ์นะครับ จะพามาฟังพามาชมนำกันว่าปู่กาฬสินธุ์ส่งมาให้หรือยังนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ 583 538นะครับ สองตัวกระตัด 8338 นะครับผม งวดนี้ FC ก็รอนะครับ เอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันว่าปู่กาฬสินธุ์ส่งมาให้ปู่หรือยังนะครับผม เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นนะครับ ล่ม บ้านเฮาหนาวแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะ เจริญพร
อ่ะท่านผู้ชมนะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายปู่ ปู่กาฬสินธุ์นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม ที่ปู่เขียนให้นี่ 538 เลยดิครับ นะครับ แต่ว่าใบที่ปู่ได้มานี่เป็น 583 บ่าวเฒ่าก็เลยเขียน 583 นะครับ สองตัวตัดเอานะครับ สองตัวมา 38 เนาะปู่เนาะ 8338 ปู่กาฬสินธุ์ งวดนี้บ่ได้เดินทางไปบ่ปู่
ไป แต่ว่าถ่ายรูปบ่ติด
ปู่ไปบ่
ไป ถ่ายรูปบ่ติด
โอ้ ท่านผู้ชม ปู่เดินทางไปอยู่
ถ่ายรูปบ่ติด โทรศัพท์ 10 กว่าเครื่องถ่ายรูปบ่ติด
ถ่ายบ่ติดเลยบ่ปู่
เป็นจังไดบุ
จะมา FC รอ จะมาบ่าวเฒ่าก็รอท่านผู้ชม โทรมาหาปู่ ปู่ว่าได้มาแล้ว ไปมาแล้ว
ถ่ายรูปบ่ติด มันยังบ่ส่งให้ไผพุ่นน่ะ
ครับ
ถ่ายรูปเป็นจังไดบุ
ครับ
นี่เบิ่ง ถ่ายรูปบ่ชัดเลย
ถ่ายบ่ติดเลยบ่ปู่
บ่ชัด
จังว่า FC ก็รอ
บ่ชัด บ่ชัดว่ะ สงสัยกล้องบ่ละเอียดมันจังไดบุ ของผู้ใดเป็นคือกันหมดงวดเนี่ย
เห็นบ่ชัดเนาะปู่เนาะ
บ่ งวดนี้บ่ชัดเลย
แต่ว่าปู่เดินทางไปอยู่มาครับก่อนเนี่ย ปู่เดินทางไปอยู่ท่านผู้ชม เห็นบ่ชัด
บ่ชัด
ครับ
งวดนี้บ่ชัดเลย อันนั้นแต่งรูปเอารถได้น่ะ ถ้าบ่แต่งบ่ชัด
ถ่ายบ่ติดเล่นบ่ปู่ ติดอยู่แต่ว่ามองบ่ชัด
บ่ชัด
เอ้า แต่ก็เป็นคือ 82 นี่ค่ะปู่
เห็นบ่
แม่นบ่ ถ้าเบิ่งจังสี่ก็จะ
แล้วแต่ชื่อเบิ่ง
เดี๋ยวให้ปูเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งแต่ว่าชุดของปูลงไปแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับชุดของปูสูตรทำเงินก็ลงให้ตั้งแต่ต่องวด แล้วก็ชุดบนล่างของปูสายตัดก็ลงให้แล้ว นะครับของปูนี่กะ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะปูเนาะ
ก็เบิ่งคล้ายๆคือ328
ของปูให้83ล่าง ตัด83มา38
อ๋อ
604บอกท่านผู้ชม นี่
อ๋อถ้าเห็นเป็นตัวใด
เห็นชัดบ่ เห็นมาชัดท่านผู้ชม แต่ว่าปูเขียนมาอยู่เพราะว่าปูไปพุ่นปูก็จะมองชัดบ่ปูมองอยู่พุ่น
มองชัด
มองชัดติปู
ลายมือเพิ่น
เอา อันนี้ลายมือท่านผู้ชม นี่
หรือว่าจะเห็นเป็นตัวใด
อันนี้ลายมือปู่กาฬสินธุ์ ท่านผู้ชมนี่ครับเพิ่นเขียนมาให้604 08แล้วก็28
เอาเป็นคือกันนี่ตัวนี้
นี่ อันนี้ที่ปูเขียนมาให้ท่านผู้ชม อันนี้ปู่กาฬสินธุ์เขียนให้บ่ปู นี่ครับ อันนี้ตัวที่ปู่เขียนมาให้นะครับ ตัวที่ทายมันทาย
ถ่ายบ่ชัด
ทายมองบ่ชัดปูว่า ถ่ายเห็นไม่ชัด นี่ครับสามตัวอย่าลืมตัดเอา อันนี้ปู
บ่ชัดทั้งอันเนี่ยอันไหนก็ถ่ายคือเก่าดู
ใส่ปู
บ่ชัดทั้งตัว
อันนี้เป็นลายมือที่ปู่เขียน
อันนี้ก็บ่ชัดท่านผู้ชม
บ่ชัดทั้งตัวถ่ายรูปงวดเนี่ย
604 08 28ก็เห็นคือแม่หมูอยู่ตัวนี้เนาะ28
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้นะครับท่านผู้ชม
บ่ชัดทั้งตัวงวดเนี่ยถ่ายรูป
ปูเห็นปูว่าไอ้ บ่าวเฒ่าบริแว่เข้าไปหาปู่ไชยวานบริแว่เข้าไปหาเพิ่นท่านผู้ชม แต่ว่าเห็นปูว่างวดที่แล้วเพิ่นส่งมาให้ปูเข้าบ่ปู
งวดที่แล้วเขา
เข้าตัวไหนครับผม
เขา38
เข้า38มื้อนี้ ที่จริงบ่าวเฒ่าว่าจะแวะเข้าไปหาปูอยู่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าปูว่าปูเพิ่นส่งมาให้ปูแล้ว นะครับ เดี๋ยวจังให้ปู ลงให้นำ <laughs> จังไดก็ขออนุญาตปูเด้อปู <laughs> ปูว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น เออเพิ่นส่งมาให้ก็จะลงให้เออ ปูเพิ่นจะบ่ว่าบ่ปู
บ่ว่าหรอก
บ่ว่าดอกว่าซั่น <laughs> ปูเพิ่นรู้จักกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เนาะปูเขียนให้นะครับ ปู่ไชยวานเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนไอ้ ปู่กาฬสินธุ์ให้ นะครับ
ปู่ไชยวานบ่
ครับ
ไชยวาน เขียนตามเพิ่นเลยเด้อ
ครับเขียนตามที่เพิ่นส่งมาเลยปู ปูผมขอกระดาษไอ้ของไอ้นั่นนะครับผมว่ากระดาษไอ้ของปู่กาฬสินธุ์ นี่ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
เด้อปู่ไชยวาน ถ้าเผื่อมี เลขตรงใจ ถ้าเผื่อมีเลขตรงใจ
ครับ ปูเพิ่นว่าปูไอ้ไชยวานส่งมาให้ได้อท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าบ่ได้แวะเขาหาปูท่านผู้ชมผ่านอยู่
บน
ลมหนาวเนาะปูเนาะ
หนาว
อากาศหนาวท่านผู้ชมบ้านเราอากาศหนาว
เขียนตามเพิ่นเลยนะ
ครับ
ไม่มาล่าง
34 35 37ครับ ปู่ไชยวาน เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้อีกที่หนึ่งท่านผู้ชม มีสามตัวบ่ปู
บ่มีวันนี้
บ่มีเห็นบ่ครับผม
แค่นี้
มีแค่นี้
37ไม่มาล่างคือ
ใส่ปู
คือมาล่างอีกค่ะปู
ปูชุดที่เพิ่นส่งมาให้ผมเบิ่งนะ 37ไม่ล่าง เพิ่นว่าเป็นชุดสามตัวก็มีอยู่ท่านผู้ชม 034 037 มีอยู่ปู
เอ้ยเบิ่งอยู่มุมไหน
ครับอยู่มุมเพิ่นส่งมาให้ 37 73 93โอ้เพิ่นเน้น37เลยตัวนี้
เน้นสาม
ชุดบนคือบน มาล่างได้เพิ่นว่า ไปได้นะครับ
เขียนกาทิม
<laughs> เออชุดบนชุดล่าง เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ปู่กาฬสินธุ์นะครับ ปู่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชม ปู่กาฬสินธุ์นะครับ
นี่ล่ะ
604 นี่ครับ 604 08 28 เด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วนี่ 583 นะครับ 83 มา 38 ท่านผู้ชม ปู่กาฬสินธุ์ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนปู่ไชยวานให้นะครับ
เพิ่นคือจุด
มันหลายตัวที่ปู่ ชุดสามตัว
ชุดสามตัวเดียว นักไหนเป็นตะคือ
ครับ เน้นแต่สองตัวก็ได้ เพิ่นเน้นชุดสองตัว
เพิ่นเน้นอยู่
เอาไปหาหยิบจับนะครับ หยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมได้เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนปู่ไชยวานให้นำนะครับผม
เพิ่นเน้น
เอาท่านผู้ชม ปู่กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ปู่ไชยวาน อันนี้ครับที่ปู่เขียนให้ที่เพิ่นส่งมาให้ปู่นะครับ ขอที่ชุดไอ้นี่ปู่ที่เพิ่นส่งมาให้ปู่แห่ง FC เบิ่งหนะครับผม เอานี่ครับ อันนี้ปู่ไชยวานนะครับเพิ่นส่งมาให้ปู่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ เห็นชัดบ่ นี่นะครับเพิ่นมาวานเนาะปู่เนาะ
เพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้เอาไลน์มาเพิ่นว่า
<laughs> นี่ครับชุดที่ปู่ไชยวานส่งให้ปู่สายตัดนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว
ผู้ใดอยากได้เอาไลน์มา
นะครับปู่กาฬสินธุ์นะครับปู่กาฬสินธุ์604นะครับ604 08 28นะครับผม อย่าลืมตัด2ตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อปู่ไชยวานนะครับหลักร้อย02 89นะครับปูจับมาให้อยู่ท่านผู้ชม ปูจับมาให้034ชุด3ตัว นี่ เห็นไหมครับ ชุด3ตัว034 234 834 934 037 237 837 937นะครับ เน้นลัก เน้น34กับ37นะครับท่านผู้ชม ล่างปูพเน้น3773เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วของปูไชยวานมา38ป่ะปู
38 39 เพิ่นให้มาล่างอย่างเดียว
38 38 39เอางวดนี้ก็37 93 37 73 93ท่านผู้ชม
วันนี้เก่า
เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่กาฬสินธุ์กราบขอบบุญขอบคุณปู่สายตัดครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่ไชยวานนะครับท่านผู้ชม หาได้โชคให้ได้หมาน เอาล่ม นะครับ มาแล้วได้มาแล้วปู่กาฬสินธุ์เนาะปู่เนาะ เอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมให้โชคให้หมาน นะครับขอบคุณท่านผู้ชมครับผมสวัสดีครับ